ได้อยู่อ่ะ เอ้าโอ้โห สวยขนาดโอ้โดนมันได้เยอะเห็นตัวปลาเลยว่ะ
มาละเด้อหมอลำซิ่งขนาดแท้แน่นอน เอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เข้ามายับเข้ามาใกล้ๆคุณน่ะแอวแอวอ่ะ บ่ดีบ่ เออ คุณน่ะเด้งเด้งแอวแบบเด้งเด้งเอา
เอาฮะนี่กกขาขาวเงาอัดลาดมักขนาดผู้เฒ่าผู้บ่าวดิ้นดาวดาวดิ้นดาวดาวพากันติดถึงพากันเซิงอยู่หน้าเวทีสาวผู้ดีผู้สาวลำซิ่งโสดซิ่งซิ่งทั้งอวบทั้งอันใส่กับวงบานเต้นดีลำมวนขอเชิญชวนหากว่าไผน้อแม่นมักย้อนมักฟ้อนมักซอย เอาฮานี่หมอแค้นเจ้าเสียงพินเห่าดังมาโตตรงโตตรงโตตรงน้อน้อโตตรงเสียงกองทรงเสียงลำลองหูห้องผู้ชมเอาเด้อนางซิ่งลาซิ่งซิ่งโลดซิ่งซิ่งให้สุดสุดให้กับวงหลุดสุดลงถึงหานบ่เคยอาย
โอ้โห เต็มกระสอบ ไม่มีปลาเลย เกือบเต็มกระสอบ
กับวงบานเจ้าเปิดเจ้าคอยเจ้าคอยเจ้าคอยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนาง
ฟ้าครับ ใจ ใจจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
พวกเราจะพากันไปเก็บหอยนะคะ
ที่ทะเลจีนใต้ อันนี้พายเรือมาได้3 วันแล้วนะครับ คลื่นลมแรงมากเลยทำไมดึงดึดดึงดึดเลย เดี๋ยวไปติดตามชมรับชมกันได้เลยนะครับ คลิปการเก็บหอย โอ้ยเดินทางยาวไกลมากเลย ไม่เหมือนทะเลเลยว่ะแถวนี้ เอาอยู่ก็เริ่มเบิ่งดูได้อยู่อ่ะ เอ้า นึกว่าน้ำใสมันจะไม่มีว่ะนี่ไงกันละ โอ้โห สวยขนาด หอยมุกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โดนมันได้เยอะ โอ้ใสเห็นตัวปลาเลยว่ะ
ร้อนจริง
ฮ้อนตีนขนาดนั้นเนาะมีวันเนาะ
ใส่เกียร์ม้าเลย
เราไปติดต่อ เพ เราดูเนาะ ไหนโอ้โห โอ้โหบรรยากาศสุดชิล
มาตรงมาสิ
ล้างตัวล้างตัวดิ ที่จริงมาเก็บแค่ตรงนี้ก็พอแล้วนะโดมเนาะ ดู
เชือกก่อน
ล้างตัวล้างตัวก่อน
นี่ใหม่มาเชือกมันนี่อะไรอะ ว้าว
หอยมุกหรือเปล่า โล
อ่ะ
ฮะ
พี่บอกว่าถ้าตัวเปียกพี่จะขับรถยังไงนะคะเพราะตัวเปียกเราก็ต้องขับ <laughs> นั่งท้ายเอา
เลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ งมป่าก็ได้ <laughs> ตอนนี้ก็เลือดเล่แล้วสำหรับไทเฮานี่เนาะ ได้จากตัวมันออกหมดแล้วป่า
เดี๋ยว
สามตัว
พ่อมันนี่แบบนี้เหรอ
มาแป๊บเดียวดิ
เปล่ามันนอกเหมือนหรอ
มีคนแมงป่อวะ ธรรมชาติสุดยอดวะ กินได้ไหมวะแมงป่อนี่ได้แหละเนาะ <laughs> บรรยากาศสุด
น้ำลึกมาก
ล่องเรือมาหารักสักคน <laughs> ร้องเหมือนหม่อม <laughs> รวยหรือจน
น้ำลึกมากเลย จมน้ำแล้ว
พี่ใหม่ไม่ขี่เรือย้อนกลับก่อนสิ
ไปทางไหนสู โอ้ นี่เราถึงอ่าวไทยนะครับนี่คือแท่นขุดเจาะน้ำมัน ที่อ่าวไทย <laughs> โอ้บรรยากาศดีมากเลย <laughs> โดมกระโดดลงมาได้ไหมโดม <laughs> ดูสิ น้ำก็ใสเนาะ อันนี้ขอเจ้าของข้าเจ้าแล้วด้วยนี่ ดู อ่ะ action อันนี้เหรอนึกว่าจะตีลังกา ช่อนเอาเหรอช่อนเอาก็ได้เหรอ พี่ไม่ตีลังกาลงมา
นี่ไงป่ะ
ทำไมแล้วตีลังกาลงมาเลย
อ๋อนี่ไงป่ะ
เฮ้ยมันละห้าได้ง่ายป่ะนี่บ่มึงดู โอ้โห บรรยากาศสุดชิล แล้วริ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 ้ว
ปล่อยปลา
บรรยากาศดีมากเลยมีที่นอนด้วย น้ำใสด้วยดูดิ รัก นั่งซิดเบดเนาะนั่ง ซิดเบดชิวๆอยู่
ลึกไหมนี่
ไม่ลึกเดี๋ยวเขาลงก่อน นี่
อะ
หอยความสลัด เอ้ยอ่ะ
ไม่
ลอย โอ้โหเห็นปลาด้วยอ่ะ
วิ่ง
ไอพีไม่เห็นไอพีต้องว่าเหมือนหมาเลยแม่น้ำก็ว่ายน้ำเหมือนหมาเลย น้ำก็ใสใส เอาเลยแม่พายเลยแม่ เฮ้ยมันเคลื่อนตัวแล้วนะเนี่ย
ไม่มีเรือด้วย
มาดูไหม
มีเรือด้วย
อ่ะพร้อมกันหรือยังไปนั่งห่างกัน1 เมตร
คนละมุมนะ
ป้ามาดูปลา
ฮะ
ปลาเยอะมาก
โอ้ลูกปลา
โอ้
ลูกปลาดู
แม่นบ่ไม่ใช่ปลาซิวปลาสร้อยบ่
ไม่มีเรือด้วย
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ไม่เรือ
ไปพร้อมแล้วนะ
เจ้ามาเล่นดอกน้ำวะนี่ โอ้โหมีเก้าอี้ผู้บริหารด้วย
โดดลงไปนี่
กระลักมาข้างนอกถือกระลักแสงดี
กินเบียร์ด้วย
ฮะ เสียดายไม่ได้ซื้อเบียร์มากินด้วยนะดวงเนาะ
ปาริโอ ตำรวจจะจับ
โอ้โห
พี่ใหม่ลงไปว่ายน้ำไป
กระโดดตีลังกาเราไปดู มาเร็วยังถ่าย slow motion เถอะ
ลึกไหมนะ
โอ้ย
ไม่ลึก
แค่นี้เอง
โอ้โหนั่งดีกว่า
เอาไหม ฮะเธอจะเล่นด้วยไหม
นั่งชมวิวสบาย
เอาไปเลย มา
มีสบู่ด้วยนะ
ไหน เอามาสิ
ว้าวอาบน้ำ
ครักมา หนึ่งสองมีโต หนึ่งสอง ตื้นไปหน่อย เจ็บเอวเลย โอ้โห
พาไปเมื่อ
ไปเมื่อ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราก็ไปขึ้นเรือเราที่เราจอดไว้เนาะ กลับบ้านเราโอ้น้ำใสยังเลย
ไปลึกจังเลย
กำลังดำน้ำแล้ว เงยหน้าขึ้นมาดิ
ไหน
อดมลอยน้ำแล้วเงยหน้าขึ้นมาแบบทักทายอยู่ใต้น้ำ เห็นไป หรือว่าขับเราจะขับเรือย้อนลำนี้
เลยย้อนลำนี้
หอนครับมาห้ายินน้ำได้มั้ยนี่ ทีมงาน คุณภาพ
ต้องอยู่ห่างกันนะสิ
ต้องอยู่ห่างกัน1 เมตรเป็นอย่างต่ำนะครับ
มาใกล้กันนะ
เพื่อความปลอดภัย นะครับบรรยากาศ โอ้ เย็นสบาย
ดึงล้อหัวกัน
ไปพัด ลวกแกะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลยอันนี้ โอ้โห มึงดู
ว่าจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่เห็นรักโทรมาบอกว่าถึงข้างหน้า
โอ้เยอะขนาดกระไรคันนี้ดูดิภาค2ภาค3เลยเดี๋ยวนี้
น้ำเย็นที่ดีหมึง
<laughs> นี่กระลัก อ๋อหอยใหญ่ขนาด
อุ้ยนี่ไง
เออ
ไหน
ห้าได้สักเลยแล้วกินซ่านเด้อ1 เมตรอย่างต่ำนะ ปลาอะไรพี่เสือ
ปลาขาวไทยผู้ปิ้งมันเด้
หัว
เอาใส่ถุงแยงกับพี่
ไม่ใช่ตัวน้อยด้วยนี่
มาถุงแย่งก็ได้ โอ้ จับปลา
จะปลามือเปล่า
มือเดียวนี่จับ
มือเปล่า
โอ้ระวังไฟได้ ได้หลายเติบไปได้นี่
โอ้โห
เฮ้ยได้เยอะเลย
โอ้เก่งแท้วะ นี่แต่คนจับปลามือเปล่าได้หมดเลยเนี่ย มารวมกันไว้
อ๋อตรงนี้ตัวใหญ่
นี่ เออว่ะเฮ้ยมันจะไม่ออกสิวะบีบหัวแล้วยังยังวะ
ยังไง
หัว โอ้โห เครื่องกระสอบ คือเผาเว้ย มันมีปลาหรอวะ
เอาปลาขึ้น
เกือบเต็มกระสอบ
เอาถุงแย่งเลยปลาอยู่นี่บอก
อยู่กับไอ้ ปลาเยอะแล้วไปให้มันแพร่นะ อย่าไปหมดเดี๋ยวมันสูญพันธุ์
เงี้ยมันสูญพันธุ์บ่
โอ้